สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ ช่วงนี้คือห่างหายจากจอไปนานมากเนาะประมาณเดือนกว่าเลยนะคะ พอดีช่างอะค่ะน้องก็ติดธุระงานสั่งนะคะ แล้วก็มี ธุระด้วยงานสั่งด้วยก็เลยแบบน้ำอ้อยก็เลยไม่มีมีดลงเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้น้ำอ้อยก็มีมีดอีโต้นะคะทำจากเหล็กแหนบรถ10ล้อนะคะ สวยๆเลยนะคะ มาให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมทั้งหมด 6 เล่มเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ จะเข้าป่าเข้าสวนทำไร่ หรือว่าจะเข้าครัวได้หมดเลยนะคะสำหรับอีโต้นะคะเพราะว่าสันหนาเขาอะจะวันนี้สันหนาจะใหญ่นะคะ ด้ามจับคือกระชับแล้วก็ ฟันกิ่งไม้ต้นไม้นี่คือได้เลยนะคะ สวยงามใช้งานได้จริงนะคะสำหรับอีโต้นะคะทำจากเหล็กแหนบรถ10ล้อนะคะ วันนี้นะคะมี 6 เล่มนะคะ ในราคา 699 บาท น้ำอ้อยจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ใบยาวเล่มที่1เนาะเล่มที่1เลยนะคะ ใบยาวของเขาจะอยู่ที่ 10 นิ้ว 7 หุนนะคะ แล้วก็กว้าง 2 นิ้ว 2 หุนนะคะ สันหนา 8 มิล หนักอยู่ที่ 690 กรัมเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ ความยาวตรงนี้นะคะ 7 นิ้ว 2 หุนนะคะ ความยาวของด้ามก็จะประมาณเท่าๆกันทั้งหมดนะคะ สวยมากเลยค่ะ เล่มที่1นะคะ พี่ๆจะไปฟันกิ่งไม้ต้นไม้ใหญ่ๆนี่คือได้เลย น้ำหนักคือเขาดีมากเลยนะคะสำหรับงานหนักได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่2เนาะ เล่มที่2นะคะ ของเขาใบยาวอยู่ที่ 10 นิ้ว 6 หุนนะคะ กว้าง 2 นิ้ว 2 หุน สันหนา 8 มิลหนักอยู่ที่ 670 กรัม สวยนะคะ เล่มที่2นะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงทุกเล่มเลยนะคะ ลูกค้า สวยงามนะคะ ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่3นะคะ เล่มที่3ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว 1 หุนนะคะ สันหนา 8 มิลนะคะ หนักอยู่ที่ 680 กรัมนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ ยาว 7 ด้ามจับทุกเล่มนะคะ จะยาวอยู่ที่ 7 นิ้ว 2 หุนนะคะ พี่ๆคนไหนที่ชอบงานหนักเนาะ ฟันกิ่งไม้ต้นไม้นะคะ พกติดไว้ในครัวก็ได้นะคะ ได้ใช้งานเบาได้งานหนักได้เลยนะคะสำหรับอีโต้เนาะทำจากเหล็กแหนบรถ10ล้อนะคะ ต่อไปเล่มที่4นะคะ ใบยาวของเขาอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ กว้าง 2 นิ้ว 2 หุนนะคะ สันหนา 8 มิลเหมือนกันนะคะ สันหนาดีมากเลยแบบฟันกิ่งไม้ได้ แบบไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ความหนักความหนาแน่นนะคะ ของอีโต้นี่คือแบบสุดยอดมากเลยนะคะ หนักอยู่ที่ 700 กรัมนะคะ เล่มที่4หนัก 700 กรัมเลยนะคะ หนักอยู่เนาะ 700 กรัม ต่อไปนะคะเล่มที่ 5 นะคะ ใบยาวของเขาอยู่ที่ 11 นิ้ว 1 หุน กว้าง 2 นิ้วนะคะ สันหนาอยู่ที่ 8 มิลนะคะ ขอโทษนะคะ เล่มนี้จะกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว2 2 นิ้ว 1 หุนเนาะ2 นิ้ว 1 หุนนะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างของมีดนะคะ สันหนา 8 มิลเนาะ น้ำหนัก 780 กรัมนะคะสำหรับเล่มที่ 5 นะคะ ไม่ได้แบบลงคลิปบ่อยๆ ก็แม่ค้าเริ่มตะกุกตะกักเหมือนกันเนาะ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งแล้ว ต่อไปนะคะ เล่มที่ 6 นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว 1 หุนนะคะ กว้าง 2 นิ้ว 3 หุน สันหนา 8 มิลหนัก 680 กรัมนะคะ เล่มนี้จะเป็นทรงหัวตัดมุมมาอย่างนี้เนาะ มีเล่มเดียวนะคะ เล่มที่ 6 นะคะ เล่มนี้จะยาว 11 นิ้ว 1 หุนเนาะ กว้าง 2 นิ้ว 3 หุน สันหนา 8 มิลเหมือนกันนะ หนัก 680 กรัมนะคะ ใช้งานหนักได้เลยค่ะลูกค้า เข้าครัวก็ได้นะคะ สับหมูก็ได้ แล้วก็เข้าป่าทำไร่ทำสวนได้หมดเลย พกพาสะดวกนะคะสำหรับอีโต้เนาะ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนนะคะ สนใจทักน้ำอ้อยมาได้นะคะ เบอร์น้ำอ้อยก็เบอร์ 093-3017943 หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องกราบลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ